สิทธิรักษาพยาบาลข้าราชการยังคงเต็มที่ไม่มีการลดสิทธิ์และไม่มีการเรียกร่วมจ่ายเงิน Co-pay นี่คือเรื่องที่หลายคนอาจเข้าใจผิดแต่กรมบัญชีกลางได้ออกมายืนยันอย่างชัดเจนแล้วว่าการปรับเปลี่ยนระบบครั้งนี้ไม่ได้ลดสิทธิ์หรือเพิ่มภาระร่วมจ่ายของข้าราชการแต่อย่างใด แต่เรื่องที่หลายคนยังไม่รู้คือการจัดระบบใหม่นั้นเป็นการปรับให้เหมาะสมและประหยัดงบประมาณมากขึ้น โดยยังคงรักษามาตรฐานและคุณภาพการรักษาไว้อย่างเคร่งครัดระบบใหม่จะเน้นการใช้ยาที่ได้รับการรับรองว่ามีประสิทธิภาพและความปลอดภัยตามมาตรฐานสากลเช่นเดียวกับหลายประเทศชั้นนำอย่างสหภาพยุโรปญี่ปุ่นเกาหลีใต้และสิงคโปร์ที่ประยุกต์แนวทางนี้เพื่อให้ระบบสุขภาพของตนยังยืนได้ในระยะยาว กรมบัญชีกลางย้ำว่าไม่มีการบังคับให้ผู้ป่วยต้องจ่ายเงินร่วมทุกครั้งที่เข้ารับบริการยกเว้นในกรณีที่มีการใช้บริการหรือยาบางชนิดที่มีการกำหนดเงื่อนไขตามราคาจริงเช่นค่าห้องค่าตรวจวินิจฉัยหรือค่ายาแพงซึ่งระบบนี้เหมือนกับการบริหารจัดการค่าใช้จ่ายประเภทอื่นๆเพื่อความเป็นธรรมและความมีประสิทธิภาพในการใช้งบประมาณ ปัจจุบันมีตัวยาหลายประเภทในตลาดที่ได้รับการรับรองคุณภาพเช่นยาสามัญ generic และยาชีววัตถุคล้ายคลึง biosimilar ที่มีราคาถูกกว่ายาต้นแบบ original อย่างมากแต่มีคุณภาพและความปลอดภัยเทียบเท่ากันการเลือกใช้ยาเหล่านี้จึงเป็นการใช้ทรัพยากรที่คุ้มค่าโดยไม่ลดทอนคุณภาพการรักษา สิ่งที่หลายคนอาจกังวลว่าระบบใหม่จะจำกัดให้ข้าราชการเบิกค่ายาได้เฉพาะในบัญชียาหลักแห่งชาติเท่านั้นนั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดยังสามารถเบิกยานอกบัญชียาหลักได้ตามความจำเป็นและข้อบ่งชี้ทางแพทย์ทั้งยาสามัญและยาต้นแบบภายใต้เงื่อนไขที่กรมบัญชีกลางกำหนดแต่ถ้ายาเหล่านั้นมีราคาสูงก็จะต้องมีการควบคุมการใช้ที่เหมาะสมเช่นต้องมีเอกสารรับรองจากแพทย์เพื่อยืนยันความจำเป็น และนี่คือส่วนที่หลายคนพลาดที่ยังไม่ได้รับรู้การปรับระบบนี้ไม่ได้หมายความว่าสิทธิการรักษาจะได้ลงแต่เป็นการเดินไปสู่ระบบที่ยั่งยืนและมีมาตรฐานระดับสากลคุณเห็นด้วยหรือไม่กับการเปลี่ยนแปลงนี้หรือคุณคิดว่าระบบควรจะเป็นอย่างไรเพื่อให้เหมาะสมกับคนไทยและข้าราชการมากที่สุดร่วมแชร์ความคิดเห็นของคุณได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลย